หิวน้ำ
<laughs> ดังปุ๊กเลย
อะไรอะ อะไร
อะไร
โอ้ยกู
เออเออไปทำให้ดูอาหารมันจวบจวบจวบเลยนักหนาหิวน้ำนักหนา
เดี๋ยวไอเอ็มขำใหญ่
เออ
ขำหาพ่อไงสัตว์
ด่าพี่เอ็มอ่ะ
ไอ้บาสบาสอะไร
ก็เนี่ยพี่มานั่งยังดูดไม่หยุดเลยเนี่ย
ไอ้บาสบอกเกือบมีเรื่อง
เกือบมีเรื่องกันแล้วพี่บาสบอก
แม่บอกว่าให้ใส่แก้วอย่าใส่เยติ
เดี๋ยวมันกินไม่ได้เฮ้ยใส่แก้วไม่ได้เดี๋ยวมันตัดไหลพ่อ
รสชาติมันจะเปลี่ยน เขาบอกไม่ใช่ก็อย่าให้ก็อย่าดูให้เขาเห็นสิเออ
เออ
คือคือเขาบอกว่าพวกเบียร์พวกแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับอะไรที่มันเป็นโลหะเข้าใจป่ะ
อ่า
เออพี่พิลี่ฝากมา
แต่พอกินได้
อ่าก็ตามใจ
ไม่ต้อง ไปต้องไปตามบิลลงบิลลี่อะไรก็หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอ้ยแต่พอกินได้อะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไปทำปฏิกิริยากับโลหะคือ
อืม อ่า
แล้ว
อภินุอาจจะกินเท่าไหร่ก็แม่งก็ไม่เมาก็แม่งมันเปลืองไง
เฮ้ยน้าเช้าขำเกินหน้าเกินตาไปแล้ว น้าเช้าขำเกินหน้าเกินตามไปแล้ว
เออ
เอกอนุภาพสวัสดีน้องชาย
พระ
เอ่อ
แหมพลอยนี่ยอดวิวเพลงเป็นล้านๆก็
เอ่อปั๊บปั๊บเดียปี๊บเดียปั๊บเดียใช่ไหมไปดูยังยังยัง
ดูอะไร
เอ่อจอห์นวิกสี่สนุกใช่ไหมลูก
ดูยี่สิบเจ็ดไง
ปั๊บเดีย เออเดี๋ยวพี่ไปดูพี่ไปดูเขาบอกสนุกมาก
เออ
นมัส
พอจะพิมพ์เรื่องย่อส่งมาให้ดูได้ไหม
<laughs> พี่อ่านดีกว่าในในเว็บ
มนรักดอกคำใต้
โอ้โห
โอ้ยเฮียแม่งคนขำกูเต็มเลย
<laughs> ใครจะไม่ขำอ่ะ
แม่ไม่น่ามาทำบ้อขนาดนี้เลยนะ
อ่า
นี่น้องแนนซี่ซีแนนนี่อยู่เกาหลีแม่บอกดิว่าอยากกินสตรอเบอรี่เขาได้ส่งมาให้
โอ้แนนซี่พี่เกรงใจ
เขา ก็ไปทำงานที่นู่น
ไม่ไม่เพราะเกรงว่าเกรงว่าส่งมาโอ้โหกว่าจะมาถึงเนี่ยเอออะไรเงี้ยไม่เป็นไรหรอกพ่อ
มันจะช้ำ โอ้เขาแพ็คมาอย่างดี
เออ
ดูหมดกันเลยกู
ส่งก็เซเว่นมาให้พี่ดีกว่าลูก
ไม่มีเวลาอะไรเนี่ยไปหาเมียน้อย
ไปหาเมียน้อย
น้อย
เออก็แล้วแต่มึงสิ
ไม่ใช่
ไอเอ็ม
ชื่อเพลง
มึง ส่งเพลงอะไรมามึงเนี่ย
ชื่อเพลงชื่อเพลง
อันนี้พ่อก็บ้วไปเรื่องของมันดิไม่มีเวลาไปแล้วเมื่อ
อะ เออ มึงก็ไปสิมึงก็หาเวลาไปดิ
เออ เออ
เออเพราะกูไม่มีอยู่แล้วเอ็ม นะ
เพราะกูไม่มีกูไม่มีเวลาหรือกูไม่มีเมียน้อยเอาดีๆเอาดี
โอ้โ
โอ้
ๆเออ
ทั้ง
ห
ไอไอเอ็มไอเอ็มพูดไม่เคลียร์มึงก็พูดไม่เคลียร์เหมือนกันแหละ
มือทั้ง ทั้งมือทั้งไม้เลย
ดังกุ๊ก พี่เอกเขาบอกอะไรพี่เอกนะครับบอกฝากเพลงด้วยนะครับพี่ชาย
เออ
ฝากเฮียอะไรฝากกูในหัวกูก่อนไอ้เวน แม่งฝากไม่ดูจังหวะจากโคนไอ้สัตว์
ชูกำลังกู
โอ้ยมีพระครูพระครู
พระครู
สมุอะไรเออ
สมุหะ สมุหะอุดมศักดิ์
ก็
เจริญพรญาติโยมค่ะ
ก็นี่ไงหลวงพี่ตู้ไง
อ๋อนี่พระหลวงพี่ตู้เหรอ
ใช่เป็นพระครูไปแล้ว
นมัสการครับอาจารย์
เดินไปเดินมาไปรับพัดยศเป็นพระครูไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวหลวงพี่ตู้
ไอ้บาสมึงขำอะไรไอ้บาสมึงขำอะไรพี่มึงโดนนะมึงนั่งขำไอ้เหี้ย
ใครจะไม่
บอกในบ้านระวังลามไปบ้านมัน
โอ้โหเรื่องใหญ่เลย
เออ วันที่ยี่สิบแปดไงเดี๋ยวไปไลฟ์ที่ลานบาสนะ
อ่าเดี๋ยวไปเออใช่ใช่
นี่สวัสดีครับพี่ตั๊กและพี่นุ้ยคุณพาร์ท
อ่าเดี๋ยวจะปิดแล้วค่ะปิดไลฟ์แล้วเพราะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะย้ายไป
พัทที
TikTok
ครับผม
ไป TikTok
TikTok
โอเคแม่ใจเพลงปิดป่ะหรือยังไง
สักเพลงไหมครับพี่
เอาแล้วแต่แม่เลยแม่ร้องเพลงอะไรพ่อก็เพราะทุกเพลงแหละแม่เป็นนักร้องในดวงใจพ่ออยู่แล้วไม่เคยมีใครเสียงดีกว่าแม่เลยบอกเลย
น่ารักนะ เขาจะไม่ร้องตรงพี่ชมเนี่ย
แล้ว ระดับพ่อเนี่ยตลก top five เนี่ยมาฟังเนี่ย ถือว่าพ่อคัดแล้ว
คือเขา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 ให้ตัวเองเป็นตลก top five เพราะอะไรป่ะเพราะว่าแบบไอ้ไอ้แจ็คแฟนฉันเนี่ยส่งแบบวิดีโอของมาริโอมาไงแบบมาริโอ
อ่า
มาริโอชอบเขามาก
ใช่ใช่พี่
ตลกขวัญใจของมาริโอนะก็คือพี่นุ้ยอะไรเงี้ยโอ้ยมาริโอเขาไปต่อพงต่อเพลงของพี่นุ้ยเพลงน้ำมงน้ำโมน้องอุ้ย
ใช่
อ่า
ร้องแบบตอนสัมภาษณ์ค่ะนี่นั่งปื้มแม่งนั่งดูทั้งวันนั่งดูไอ้คลิปคลิปเออเต๋านั่งดูคลิปทั้งวัน
<laughs> จริงเหรอ
แม่กูอยากไปเจอน้องจริงเลยอยากเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้แจ็คก็ได้เออเพราะว่าถ้าไอ้แจ็ครู้โลกรู้เออ
โอ้ย เออเออ
อืมอืม
<laughs> อ๋อ
ไก่แจ็คมันบอกเองว่าโอ้เขาปลื้มมาก
ก็ใช่ไงมันก็เลยส่งคลิปมาให้ไงเออมาริโอเขาให้สัมภาษณ์นักข่าวอะไร
เออ
กับพี่คิมเบอร์รี่
เงี้ยเออใช่กับคิมเบอร์รี่อะไรเงี้ยแล้วมาริโอเขาบอกว่าเขาชอบตลกมากอะไรเงี้ยแล้วเขาร้องเพลงนโมพี่นุ้ยอะไรเงี้ยแน่งนั่งดูทั้งวันเปิดดูอยู่นั่นแน่โอ้ย
ครับ
ไม่ใช่
จนเราต้องบอกว่าเออก็ลงสิลงขอบคุณน้องในไอจีแล้วก็แท็กไปน้องมันไปเออ
ตลก Top Five นั่งดูทั้งวันคือกูไม่มีงาน
เขาปลื้มเขาปลื้ม
ปลื้มปลื้ม
ดีใจพระเอกชอบ ดีใจอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนอย่างเงี้
<laughs>
แหม
ยแหละอืม
ถ้ามาริโอไม่ติดสัญญานะเป็นพระเอกคนต่อไปของพี่แน่เลย
เออ เรื่องเรื่องหนังอะไรพี่นะ
ละครนี่แหละ
ละครเออ
ไอ้เนี่ยหมอหลวงเขาก็ดังใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
ดังมากเลย
หมอยาตาฉลงด้วย
แต่แต่โอ้เขาเล่นช่องสามพ่อ
ใช่
หมอยาดูแต่หมอหลวงนี่ไง
ใช่อันนี้ล่าสุดดังมาก
ดังเขาฮา
กับคิมเบอร์รี่
เดี๋ยวนะนะ ดูเหรอ ถามหน่อยดูเหรอ
<laughs>
ก็ไปดูตอนที่มันร้องเพลงเราเนี่ยแหละ
หมอหลวงดังมากดังมากดูเขาสักตอนไหม
เตาขำเบาๆนิดนึงออกหน้าออกตาไปแล้ว
ผม
พี่
มึง
ไม่เห็นจะดูเลย
ก็ไปทำให้เขาจับได้
เอ็มว่าไงเอ็ม
เอ็มบอกวันนี้พี่นุ้ยดูตัวเล็กนะครับ
มึงไม่ต้องพูดเอ็มมึงอะตัวดีเลย
<laughs> เออ
ไอ้นี่แสบนะเนี่ย
แม่แม่จะบอกให้ฮะแม่จะบอกให้นะ
มึงเนี่ย
ครับ
อืม
ไอ้ผู้ชายลักษณะอย่างเอ็มอย่างนี้นะเอ็มนะไอ้เจ้าเอ็ม
ครับพี่
อ่า
ยุรนันท์นะอย่างบาสเราอย่างนี้นะ
ฮะ ครับ
ไอ้พวกที่แบบยิ้มยิ้มดูเรียบลงเรียบร้อยครับเออเออแม่งตัวดีทั้งนั้นแม่งพวกนี้
เหมือนกลัวเมีย ไอ้ตัวแสบพวกเนี้ย
เออ
เหมือนพ่อพ่อเล่นนู่นเล่นนี่หยอกเย้ากระเซ้าแย่ไม่มีอะไรหลักรักเมีย
<laughs> ออกตัว
ไอเนี่ยตัวมี
ออกตัว
ตัวมีแต่แม่งเก็บความลับไม่ค่อยอยู่
รักเมียรักเมียหอมเมียหอมเมีย
ไม่ต้อง
เออ
คือแบบกูจับได้ทุกทีอ่ะ จับได้ทุกที
รักเมียรักเมีย
อืม
เบาๆนิดนึง
ทั้งที่แบบไม่ได้ไปเสาะแสวงหาด้วยนะแต่จับได้เออจับได้ทุกทีเออแต่ยังไงเอ็มเนี่ยเอ็มยุร
เบาๆนิดนึง พี่หนุ่ย
ไอ้บาสเนี่ยเหรอ
นานบาสเงี้ยแม่งจับได้ยากพูดแล้วก็สงสารแฟนๆพวกมันเนาะ
แต่พ่อรักเดียวใจเดียว
พี่หนุ่ย
แล้วจะไปอาบน้ำแล้ว
ก็หอมทีดิ
อีกเพลงแล้วแม่ไปแล้ว
พี่นุ้ยคาไลท์เลยวันเนี้ยยิ่งกว่าแมนยูอีก
ไอ้สัตว์แล้วกูกูเดี๋ยวกูปิดกั้นละ ล็อกกุญแจล็อกกุญแจ เอาใครอีกเลยคุณโกอะไร
เออพี่ พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็บอกพี่นุ้ยโดนทุกดอกเต็มๆเลย
เรายอมไงเรายอม
พี่พี่พาบอกน้อง เอฟ ซี พี่นุ้ยครับแล้วก็ขำมาชุดใหญ่เลย
มึงก็เงียบๆไปไอ้บาส
<laughs> พี่เอ็มขำมานะฮะ
ไอเอ็มด้วยใช่ไหมไอตัวดีพวกเนี้ย
เขารักพี่
เอาเพลงอะไรดีแม่
เออเออเอออะไรวะ คือโหเอ็มเนี่ยตอนนั้นโหแม่ตอนที่แบบแม่ไปเป็น
มันร้องประกวดเพลง
เออ
ไอ้มาสเตอร์คี
เออนั่นแหละตอนนั้นนะที่แม่ไปเป็นไปเป็นครูแบบแต่ละโรงเรียนโรงเรียนใช่ไหมอะไรเงี้ยโอ้โหมันก็มีคนประกวดมาเยอะแยะไงสาวๆก็มีมาประกวดเยอะแยะไง
ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้พูดเรื่องมึงแล้วนะเอ็ม
เออโอ้โหเอ็ม
อ้าวครูพี่ตั๊กเขาเห็นอยู่
ใช่โอ้โหก็อยู่ด้วยกันไม่รู้เท่าไหร่อะนานเท่าไหร่อะ
แม่เมีย
แม่ถึงรู้ดี
เมียมานั่งดูอยู่ด้วย
โจแต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วไง
อดีตอดีต
อ๋อ
เออมันเป็นอดีต
โอเค
พี่พูดแค่นี้แหละเอ็ม
เออพี่เอ็มอยู่ไม่สุขแล้วเนี่ย
มันมีอีกคนน้องมันชื่อเอฟไอ้นี่ก็ร้องเพลงเพราะ
นี่พี่เอ็มเขาบอกว่าเนี่ยครับเคยเห็นแต่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แต่วันนี้เจอตั๊กผู้ฆ่านุ้ย
ฆ่ามึงเนี่ยเขาพูดเขาพูดเรื่องมึงอยู่ไอ้ไฟ
ท่าน เอออัดหน้าจอไว้แล้วฮะปิดล็อกกุญแจได้เลยโอ้โห
ขยันล็อกขยัน
แต่เอ็มมันเปลี่ยนไปแล้วเอ็มมันบอกว่าโอ้เนี่ยแฟนเนี่ยแฟนโอ้โหคนเนี้ย
มีลูกแล้วน่ารักด้วย
เออ
สวยด้วยแฟนแฟน
ดูดิ
ครับ
เอ็มคนเนี้ย
แม่พูดไปใช่บ้านไม่กล้าพิมพ์อะไรมาเลย
กลัวนั่นก็กลัวพี่บัส
เออเออเอาเพลงอะไรดี
เพลงหนึ่ง
เออ เพลงอะไรเนี่ยโอ้ยปวดคอเพลงอะไรดีวะ
เอาแล้วอะไรของอะไรไอ้ไว้วานไว้อะไรนะ ไว้วานอะไร
ว่าไปยังไม่ได้ต่อเลย
อ๋อโอเคเ
อ๋อ
ใช่พ่อ
อาเพลงอะไรดี
อ่ะพ่อชอบนั่นไหมเหรอพ่อบอกว่าไม่เคยฟังแม่ร้องอ่ะ
เพลงอะไร
ไอ้รบกวนมารักกันนะพ่อชอบเนี่ยเหรอ
รบกวนทาทายัง
เฮ้ยวันนั้นร้องไปทีแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่
อ้าววันนี้ร้องอีกทีได้ได้
ที่พ่อบอกจะ
ทาทายังทาทายัง
แต่ขอขอร้อง
แต่วันนั้นน่ะมันสูงไป
เออ วันนั้นเท่าไหร่วะ
เออ สูง
ลบสักสองไหมพี่
เออ
ชื่อเพลงอะไรวะ
แต่นั่นแหละก็ถูกแล้วเนี่ยแหละรบกวนนี่แหละ ใส่แว่นปะหาแว่นมาใส่ไปอู่ต้องเนี่ยสงสารเต่ามันอู่จะพิมพ์ทีอะไรพีต้องโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห ไม่ละเต่าไม่มีหรอกคือแม่ชมบอกว่าใส่แว่นนี้รอ
พ่อมองอะไรไม่เห็นเลย
แม่ง
เขาใส่ทั้งคืนเลยนะพี่ตั๊ก
ลบลบลบสอง
เขาใส่ทั้งคืนเลยนะ
มาเราไปชมเขาว่าว่าเออบอกว่า
ไม่มีถอดเลย
เอาก็มาพิมพ์ที่
ใส่แล้วเหรอ ชมแล้วพิมพ์แล้ว
เฮียไปยืนต่อปากต่อคำอยู่นะไอ้เฮีย
เต่าพิมพ์แล้วแต่ว่าพ่อลบให้แม่หน่อย
รอลบไงพี่
ลบสอง
สองเหรอ
ใช่ลองดูไหมพี่
อ่าต้องเออ
เออสอง
ตลกตลกเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยไอสัตว์เดี๋ยวก่อนนะ บาสว่าไงวะเนี่ย ตั้งใจร้องเลยจะได้อัดไว้ กันต้องร้องสูงใช่ไหม มารักกันตอนประสานนะ ใช่ป่ะ มารักกันหรือมารักกัน
ไม่เป็นไรไม่ไม่ได้เน้นประสานเน้นนี่เน้นนี่ไม่ได้เน้นประสาน
โอ้แม่
โอ้ย
หอมทีก่อนเดี๋ยวประสานให้เพราะเลย
พี่นุ้ยโอ้โหหอมแช่ด้วย
มารักกัน
อย่างนั้นก็ได้พี่แต่เสียงสูงอย่างที่พี่นุ้ยร้องวันนั้นก็ดีนะ
มารักกัน
ได้เลย
โอเคโอเค
มันก็ไม่ได้จะฟังตรงนั้นหรอก
ช่วยกัน มารักกัน
ก็อยากมีใครสักคนจับจอง
กัน
แล้วฉันก็มองเธอมานาน ใช่
หนัก
คนชอบ
ใจดี
เรียบร้อย
เรียบร้อยใช่
พี่บาสตบมือด้วย
เรียบร้อยแล้วก็พูดเพราะอะไรเงี้ยมีสมาคารวะแต่ดูยาก
โถจะดีอยู่แล้วเชียร์
ดีอยู่แล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยว
อ่ะแม่ไปแล้วนะ
เออเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์ตรงนี้เหมือนกัน
อ่า ไปไปไป เออดีแล้วแหละเออได้ตรงได้ตังค์
เดี๋ยวไป TikTok
ว้าย
บอกกันเลยบอกกัน ขอบ้าเลย
โอเค
พี่ตั๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
<laughs> โอ้ย
อ่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่อุตส่าห์เข้ามา
ครับ แปดสิบคน
ดูกันนะครับ
นะพี่
เดี๋ยวจะไม่ไม่พี่จะกำลังจะย้ายไป TikTok เพราะว่าไปดูว่าเฮ้ยมัน
มันไลฟ์ได้ยัง
ใช้ได้ยังเออมันไลฟ์ได้ยัง
ลองดู
ใช่ใช่ใช่
ท่านผู้ชมไปติดตามกันนะใครอยู่ในนี้เนี่ยไปไปไปให้กำลังใจพวกเราด้วย
ก็ก็ มีเวลาก็ไปแล้วกันนะฮะ
ใช่
นะครับคุณอะไรนะฮะคุณ N U T T A W U T
คุณณัฐวัฒน์
ณัฐวัฒน์ขอบคุณมากนะครับนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ นี่
ไอ้เต๋ามาร้องปิดไลฟ์พี่สักเพลงไป
ได้พี่
มา
มา
ความทรงจำสวัสดีครับ
ลองลอง มาเลย